วันนี้เราจะมาแปลเพลง Make You Happy ของ NiziU ที่ฮิตมากๆที่ญี่ปุ่นเลยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Hi Japanese รายการที่จะให้คุณรู้เรื่องราวเกี่ยวกับญี่ปุ่นมากขึ้นกับผมซันชิโร่เช่นเคยครับ วันนี้เราเปลี่ยนบรรยากาศจากเพลงอนิเมะมาเป็นเพลงเกาหลีภาษาญี่ปุ่นบ้าง ต้องยอมรับจริงๆครับว่าเพลงเกาหลีเนี่ยมาแรงทุกชาติจริงๆ วันนี้เพลง Make You Happy ของวง NiziU ก็ฮิตมากๆเลยที่ญี่ปุ่น รุ่นน้องผมที่ทำงานอยู่ญี่ปุ่นก็เล่าว่าได้ยินทุกเวลาทั้งเวลาเดินในย่านช้อปปิ้ง หรือแม้แต่เดินในซุปเปอร์มาร์เก็ตก็ยังได้ยินเลย เนื้อเพลงก็น่ารักน่ารักมีความหมายตามชื่อเพลงว่าอยากให้เธอมีความสุขนะ ความหมายก็ค่อนข้างตรงตัวก็ไม่ต้องตีความแล้วกันในวันนี้ เป็นเพลงน่ารักน่ารักท่าเต้นก็น่ารักน่ารัก เนื้อเพลงเป็นยังไงมาดูกันครับ เนื้อเพลงในตอนนี้ได้มาจาก lyrical nonsense dot com ครับ Nothing 秘密なら nothing Nothing 秘密なら nothing แปลว่าไม่มีอะไร ความลับแล้วก็ไม่มีอะไรเลยจ้า Something 特別なものあげるのに Something 特別なものあげるのにอะไรบางอย่าง ทั้งทั้งที่มีของพิเศษที่จะให้นะเนี่ย どんなのがいい笑顔にしたいのにどんなのがいい笑顔にしたいのにก็อยากทำให้เธอยิ้มได้นี่นา That thing 探し出す君のために That thing 探し出す君のためにฉันจะออกตามหาสิ่งนั้นเพื่อเธอเลยนะもうねえねえ何見てもうねえねえ何見てเฮ้ยนี่นี่มองอะไรอยู่หรอ何聞いて幸せ何聞いて幸せเธออยากได้ยินอะไรถึงจะมีความสุข話してみてすべてね話してみてすべてねลองบอกมาได้เลยนะ ทุกอย่างเลยนะ Ooh I just wanna make you happy Ooh I just wanna make you happy อู้ฉันแค่อยากทำให้เธอมีความสุขน่ะอาโมวาราเตโฮชิอาโมวาราเตโฮชิโอ้ยพอแล้วอยากให้เธอยิ้ม忘れちゃった笑顔も大丈夫ちゃんと取り戻して忘れちゃった笑顔も大丈夫ちゃんと取り戻してรอยยิ้มที่เธอลืมไปแล้วก็ด้วยไม่เป็นไรหรอกเราจะเอามันกลับมาその笑顔見てるときほんと幸せその笑顔見てるときほんと幸せเวลาฉันเห็นใบหน้ายิ้มแย้มนั้นแล้วน่ะฉันมีความสุขจริงๆ What do you want What do you want เธออยากได้อะไร What do you need What do you need เธอต้องการอะไร Anything anything อะไรก็ได้ Everything everything ทุกสิ่งทุกอย่าง You tell me you tell me บอกฉันมาได้เลย Give me 綺麗な恋 give me give me 綺麗な恋 give me ให้ฉันให้ความรักที่แสนงดงามแก่ฉัน Help me 小さなこの手つないで Help me 小さなこの手つないでจับฉันเอาไว้ จับมือเล็กๆนี้ของฉันหน่อย大切よ一人きりにはさせないよ大切よ一人きりにはさせないよมันสำคัญมากเลยนะ ฉันจะไม่ให้เธออยู่คนเดียวหรอก Take me この私全部あげたいの Take me この私全部あげたいのพาฉันไปด้วย ฉันอยากจะให้เธอทุกสิ่งทุกอย่างเลยล่ะバレバレのハートバレバレのハートหัวใจที่โปร่งใสนี้私だけのカード私だけのカードเป็นเพียงไพ่ใบเดียวของฉัน忘れずにそばに来て忘れずにそばに来てอย่าลืมนะ มาอยู่ข้างๆฉันสิ แล้วก็เป็นท่อนฮุกอีกรอบหนึ่ง ก็ความหมายเหมือนกันเปี๊ยบเลยครับ ก็เลยขอข้ามไปที่ท่อนแรปเลย Tell me like ooh ah Tell me like ooh ah บอกฉันสิแบบอู้อา Fancy me do not Fancy me do not ไม่ต้องทำให้ฉันจินตนาการหรอก Be icy I'm so hot Be icy I'm so hot เย็นไว้นะเพราะฉันเร่าร้อนมาก No goodbye baby goodbye No goodbye baby goodbye อย่าพูดว่าลาก่อนนะที่รักลาก่อนนะ君がくれる安心君がくれる安心เธอทำให้ฉันมีที่สงบใจ寄り添って休めるための場所寄り添って休めるための場所เป็นที่ให้พักพิงและอิงซบ光が満たして feel いつだって光が満たして feel いつだってไม่ว่าเมื่อไรฉันก็รู้สึกว่าเป็นไปด้วยแสงสว่าง夢見てるの一緒夢見てるの一緒แล้วก็ยังมีฝันแบบเดียวกันด้วย完全スイートなメロディー完全スイートなメロディーเมโลดี้ที่หวานและสมบูรณ์แบบ 本当に癒してくる theory 本当に癒してくる theory ทฤษฎีที่ช่วยรักษาได้จริงๆ Put it on repeat 聞いてずっとずっと Put it on repeat 聞いてずっとずっと พูดอีกทีสิ ฟังนะ ตลอดไป ตลอดไป You are my favorite song. You are my favorite song. เธอคือเพลงโปรดของฉัน แล้วก็เป็นท่อนฮุกอีกรอบหนึ่งจนจบเพลงไปเลยครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นการแปลเพลง Make You Happy ของ NiziU ซึ่งก็มีเนื้อเพลงที่น่ารักดีครับ ผมก็ได้ยินบ่อยพอสมควรนะ ใครที่ชื่นชอบเพลงนี้ก็หวังว่าจะได้ฟังเพลงนี้สนุกมากขึ้นนะครับ ถ้าคุณติดตามรายการ Hi Japanese มาตั้งแต่ episode ที่หนึ่ง คุณจะได้เรียนรู้คำศัพท์ภาษาญี่ปุ่นทั้งหมด หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบสี่ คำและสำนวนครับ ติดตามคำศัพท์ได้ในบล็อกตามลิงก์ในคำอธิบายนะครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามรายการ Hi Japanese กับผมซันชิโร่ได้ใหม่ในทุกๆวัน ได้ทาง Facebook Spotify YouTube แล้วก็ Podbean ครับ ถ้าชื่นชอบรายการ Hi Japanese ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ให้ด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนมาตาไอมาโช สวัสดีครับ